ไปรษณีย์เขามาส่งได้หน่อไม้แล้ว
ครับ
มันจะเปิดกล้อง สิเปิดเบิ่งหน่อไม้กันเขามาส่งนี่ เป็นไหนหน่อไม้ ไหนหน่อไม้
เอาไป ได้มาแล้วเก็บมาห้อย มาแขวนไว้ ห้อยไว้ ห้อยไว้ในบ้านแหละ <laughs> ห้อยเต็มอยู่ คุณยายเก็บไว้ โอ้ล่ะ สิกินเบิดบ่เลยนี่ หลายปานนี้ สาบลาบอยู่
ได้บ่
เนี่ย กินเบิดบ่บัดนี้ เอ้า อันใด กินเบิดบ่คุณแม่
งามบ่ หลายบ่ กินเบิดบ่บัดนี้ อยากได้หลาย กินให้เบิดเด้อ <laughs> หลาย แต่บ่ค่อยขายบ่หลายปานนี้เด้
มันเบิดปีเลย
ซื้อมาตั้งหลายเจ้า สามเจ้า สี่เจ้า
มาแต่ไสเนี่ย สกลนคร อุดร กาญจนบุรี มาเบิดติ
เอาใส่
โอ้ หลายปานนี้ กินให้เบิดโลด พู้นล่ะ ทราบละ อันนี้เฮ็ดหยังนี่คุณแม่
ฮะ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดไปไว้แต่แกง
อันนี้ไว้แต่แกงติ ต้องหั่นไว้จังซี่ติ แบบนี้ติ
อันนี้แบบนี้ หมูที่จะไปสู่ไปเคี่ยน
ติ โอ้ หั่นจังซี่เลยว่าติ เป็นป่องเป็นป่องเลย แม่ ป่องปลายมันติ ป่องปลายมัน
อันพุ่นต้นปลาย
เด้
อันนี้กก
นี่คือปลาย
เออ ทางนั้นไป ไปบ่ทันได้เต็มดง อันนั้นมันเต็มดงก็จั่งใส่อีกเทื่อนึง แม่ยังบ่ทันเฮ็ดเบิด
ครับ
แต่มื้อนี้ออกกัน
เออ หั่นเป็นตอนเป็นตอนเลย หน่อไม้คุณยาย โอ้ กินเบิดบ่ล่ะ หลายปะนี่ ฮะ
เบิด
เบิดอยู่ติ
แกงแค่ละหม้อ กินเล่นก็มีหน่อไม้
ปานนั้นติ เออ
เราเรียกว่าสิกินบ่เบิด
แม่นบ่
ต้มจืด
ต้มจืดได้วะ
ได้เบิดแล้วเนาะ
ต้มจืดคือยังหน่อไม้จีนเนาะ
หน่อไม้ต้มเนาะ ต้องต้มซะก่อน หน่อไม้หมู่นี่ก็สิเฮ็ดจืด
เด้อ
กับหน่อไม้ต้มจืดเขาสิมีหน่อไม้หวานจั่งเฮาของเฮาตั้งแต่แก่
ครับ
หลายเห็นบ่
ครับ เห็นอยู่
นั่นแหละหน่อไม้ต้มจืดเขา หมู่นี่ต้องต้มหน่อไม้สุกซะก่อน หน่อไม้ของเฮามันเป็นหน่อไม้หวาน เฮ็ดได้เลย
ครับ แดดดี ตากแดด วันนี้แดดแรง ตากหน่อไม้ สวยไหม ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้น อันนี้ตรงปลาย ตรงปลายของยอดไผ่ ส่วนกระด้งนี้เป็นส่วนต้น ตรงคอมัน ส่วนตรงข้อ แต่ละข้อแต่ละตา นี่ ตากแดดไว้ ไปทำกับข้าว นี่สวยงาม สวยงาม สวยงาม สองกระด้งตากแดด นี่เป็นส่วนของยอด ของปลายมันเลย ได้กระด้งหนึ่ง อันนี้เอาเฮ็ดแค่นิดเดียวยังบ่ทันเบิดเด้ เหลือหลายอยู่ แต่อีกสามกระด้ง เดี๋ยว ไอ้ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนของตรงลำหน่อมัน ตรงข้อ ตรงข้อ ตรงตามัน ตากแดดสามกระด้ง งามครับ ยังเขาตากยังหน่อไม้จีนติ หน่อไม้จีนเฮ็ดให้ต้มจืด <laughs> สองกระด้งใหญ่ กับหนึ่งกระด้งน้อย ของส่วนของตามัน ต้นขอมัน <coughs> เหลืออีกเยอะแยะ ยังบ่ทันได้เฮ็ด เอาแค่นี้กัน บ่มีกระด้งตาก มันเหลืออีกเยอะ นี่ เดี๋ยวนี้จะเอาขึ้นตากแดด เอ้า คุณแม่เฮ็ดหยังน่ะ
นี่เป็นแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ไก่ ใส่ไก่ ใส่มันถึงนี่ บ่มีเห็ด ใส่ บ่มีบักอือ บ่ใส่ก็ได้ดอกบักอือกับ ใส่แต่สีก็พอ นี่น้ำยานาง
ยานาง
น้ำยานางสิใส่หน่อไม้ สิแกงหน่อไม้
ใส่หน่อไม้มี เอาเบิ่งแหน่ หน่อไม้อยู่ไส
สิแกงหน่อไม้
หลายบ่หน่อไม้
บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดหน่อเดียวนี่
นี่ดิ หน่อเดียวตินี่
เฮ็ดหน่อเดียว หน่อไม้ไผ่ป่า
ไผ่ป่า
เนี่ยสิแกงหน่อไม้
ไผ่ป่า หน่อไม้บ้าน หน่อไม้บ้าน หน่อไม้ติ
หน่อไม้ แกงหน่อไม้ไผ่ป่าลองเบิ่งไง ซื้อมาแล้วมาแกง มาแกงไง
กำลังเตรียมอุปกรณ์เด้
แกง อันนี้ก็แม่ตากหน่อไม้ไว้นอกตัวไปได้ล่ะ
ฮะ
แม่สิไปเอาหน่อไม้เข้ามากัน
หน่อไม้ที่ตากแดดไว้นะ
ตากหน่อไม้ไว้ เดี๋ยวหน่อไม้เข้ามากัน
ครับ เดี๋ยวหน่อไม้ติ เดี๋ยวครับ
ส่งหน่อไม้เข้าไปกัน มันตัวข้างนี้ตัวไหน
หนักเด้อ
ตากหน่อไม้ไว้นี่
โอ้โห
หน่อไม้ก็แห้งแล้ว
เออ ป้าตัว ไอ้หน่อไม้ตากแดด เอ้า
หน่อไม้ตากแดด
เอา คืองามแท้
ตาก 11 กิโลได้ดิ แห้งแล้วสิได้พอโลบ่
<laughs>
ได้น้อยแท้
เอาขึ้น นี่น่ะ 11 กิโลคือได้น้อย
น้อยนี่ตัดยอดมันต่างหาก
คือน้อย
อันนี้ตอนทางโกกมัน
เอาคือหน่อไม้ 11 กิโลได้ส่ำนี้นะ
แต่ว่าหน่อไม้ 11 กิโลได้ส่ำเนี่ย มันสิได้พอโลบ่แม่ว่า
โอ้
เดี๋ยวจั่งค่อยสั่งเบิ่งเนาะ ให้มันแห้งแล้วเก็บกันเนาะจั่งสั่ง แม่สิสั่งเบิ่งเดี๋ยวนี้
โอ้ย มันบ่ทันได้พอสั่งดอก จั่งค่อยสั่งก็ได้ดอก
แต่ว่าแห้งแล้วเด้ แต่แม่แห้งบ่ทันอยากเก็บ แห้งแล้วสิได้พอกิโลบ่ สิบ่ทันได้สั่งเบิ่ง
จั่งค่อยสั่งก็ได้ดอก
สั่งเบิ่งก่อน แห้งแล้วแล้วเก็บไว้ บ่ทันได้แห้งก็มีเด้ บ่ทันได้เคี่ยนก็มีเด้
ใส่
เต็มอยู่เด้ เต็มอยู่ สิได้เคี่ยนอีกอยู่ ให้มีแดดจนมันเป็นครึ้มๆ จั่งฝนสิตกเลย
แม่นเบิดตินี่
แม่นเบิด สิตากอีกอยู่ ไอ้นั่นก็แม่ตากหน่อไม้แห้งแล้วก็มาเอาไปกินได้อล่ะนี่ ตากแห้งแล้ว
เออ หลายแท้
เฮ็ดหลายก็ของสั่งไว้อีกอยู่ก็มีอยู่นี่ หน่อไม้นี่ ยังบ่ทันพออยู่เด้นี่ ยังสิเอาอีกอยู่
อ๋อ
สั่งอีกสองเจ้าอยู่ อันนี้ก็ 20 กว่าโลแล้วเด้อยู่เนี่ย บ่ทันได้เฮ็ดเลย อันนี้นี่เฮ็ดแห้งแล้วนี่ 10 โลนี่ 11 โล มันสิได้พอโลบ่
<laughs> เออ สิเก็บไว้จั่งใด ใส่ถุงไว้บ่ คือคาไว้จั่งซี้
อัน เดี๋ยวใส่ถุงไว้จั่งซี้ซะก่อนแล้วบัดได้เคี่ยนใหม่สิเอาใส่ถุงไว้ มันสิเห็นได้บ่ แม่บ่มีหม่องสิตากอยู่ บักหลาเฮ็ดโต๊ะให้แม่ใหม่นี่ เอาโต๊ะเตียงบักหลาไปตั้ง ตั้งแล้วเดี๋ยวเอาผ้ามุ้งปูตาก พอสิเบิด ใส่ดงบ่เบิดหรอก บัดนี้สิเคี่ยนเป็นหน่อได้เด้ เพราะว่าบัดนี้บ่สิบ่ยำจั่งซี้
ครับ
อันนี้ยำมาให้เอื้อยไปใส่แกงไปเลย
เออ ตากแล้วงามเด้อ งาม งามอยู่
งามอยู่เด้เนาะ เฮ็ดโคโลเคเลจั่งซี้ บัดตากแล้วบัดยอก จั่งใด๋จั่งสิเฮ็ดอยู่ยอกคักกะเด้อ